สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์หนุ่นน้อย
สวัสดีครับผมนายวุฒิชัยอ่อนจรนะครับ อยู่ชั้นปวส2นะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์นะครับ โครงการชื่อโครงการ โคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ครับวัตถุประสงค์นะครับ ช่วยในการประหยัดพลังงาน การใช้พลังงาน ไฟฟ้าภายในบ้านเรือนครับ โดยการเปลี่ยนจากหลอด ฟลูออเรสเซนต์นะครับ เป็นหลอด LED Super Bright หลอด LED Super Bright นะครับ ช่วยในการประหยัดพลังงานครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพการใช้งานที่ใกล้เคียงกันครับ
หลักการทำงานนะครับ จะรับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นถ่านชาร์จขนาด 5,000 มิลลิแอมป์หลอดจะมีขนาด 1 วัตต์นะครับ ตัวนี้ใช้ 6 หลอดนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 4 โวลต์นะครับโคมไฟตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีแสงแดดมากระทบกับ photo switch นะครับ ตัวนี้จะเป็นแค่เพียงต้นแบบนะครับ ตัวจริงจะมีขนาดวัตต์ และจะใช้ภายในบ้านเรือนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ